สวัสดีครับ วันนี้เบื่อมากเลย เลยมาลองทำ วิดีโอรีวิวภายนอกหอดูบ้าง นะ อันนี้คือตึกเหนือ ตึกสูงสุดเจ็ดชั้นอ่าไม่ใช่เจ็ดลูกจะสิบชั้น อันนี้ด้านหลังไอ้อันนี้บ้านหน้า บ้าน นี่เพิ่งประมาณห้าโมงมืดละ ทางนู้นจะเป็นหอของ International House อีกหอหนึ่ง ซึ่งเก่ากว่าเยอะ อันนี้เราหอใหม่ อันนี้คืออ่าสำนักงาน นะครับ มีตู้ไปรษณีย์ของแต่ละห้องข้างใน วันนี้มีสัมมนาอะไรก็ไม่รู้ มีอะไร นี่ห้องส่วนกลาง ออกเดี๋ยวออกประตูหลัง มีสวนเล็กๆให้นั่ง นี่ตึกตะวันตกไอ้อันนี้ตึกอ่าตะวันตกใช่ อันนี้ตึกตึกสูงไม่มากสี่ห้าชั้น ลองเก็บจักรยาน ทางนู้นก็ตึกนอร์ทนะฮะ อันนี้เป็นอ่า International House บ้านอ่าเป็นบ้านมีคนอยู่ อันนี้โซนเก็บจักรยานใหญ่ครับ อันนี้ก็พื้นที่ของแต่ละตึก อันนี้คือตึกตะวันออก จะเข้าตึกก็มีบัตร นี่ชั้นหนึ่ง แล้วก็ ชั้นหนึ่งครับ มียูนิตห้องส่วนกลาง เพิ่งสังเกตว่ามันเป็นหลังคาสูงด้วย นี่ มีฮีตเตอร์ มี พัดลมระบายอากาศ มีอะไรครบ ดูในห้องน้ำ ก็เหมือนเคยเห็นไปแล้ว ชักโครก เริ่มรู้แล้วว่าปุ่มไหนทำอะไรได้บ้าง นี่แล้วก็ร้อนร้อนเย็นปรับตรงนี้ น้ำเล็กมาก แต่ว่า คนชอบเอาของวางไอ้ บนชั้นวางอันนี้อันนี้หักไปละอันหนึ่ง เขาก็เลยบอกห้ามวางมา นี่อย่างนี้ แล้วก็แต่ก่อนมีตะกร้าอยู่นี่สองใบ <laughs> ขโมยกันไปแล้ว ผ้า ถ้าผ้าใช้ง่ายมาก โยนผ้าเข้าไปกดสตาร์ทอย่างเดียว ทุกอย่างทำเองหมดเลย เข้าห้อง เนี่ยเพิ่งห้าโมงแต่มืดข้างนอก ข้างนอกมืดแล้ว อืมแสงกำลังสวยเลย นี่ราวตากผ้านี้ ตรงนี้ยืดได้ ปรับความยาวได้ ที่นี่ใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า และตรงนี้ปรับความสูงได้ เอาขึ้นสูงลงต่ำ ถ้าขึ้นสูงก็ไปออกไปข้างนอก แต่เวลาฝนตกก็ปรับมันต่ำลงมา อ่าหายเบื่อแล้ว แค่นี้ครับผมครับ